นี่นะคะ อันนี้คือเป็นตัวของเขาเลยนะคะ มีครบทุกอย่างนะคะ ร่างกายแต่ว่าเขาไม่ฟักนะคะ เป็นไข่ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Thai Sabaidee พบกับน้องขวัญคนนี้สาวเหนือคนเดิมค่ะ เพิ่มเติมวันนี้นะคะ จะพามากินไข่ลูกค่ะ ไข่ที่ยังไม่ฟักเป็นตัวนะคะเนาะ และก็ข้างในเขา นี่นะคะ อันนี้มันเป็นไข่เป็ดนะคะ เป็นไข่ค้างรังเนาะ บ้านน้องขวัญเขาเรียกว่าไข่ค้างรัง ไข่ที่เขาไม่ฟักเป็นตัวนะคะ แต่ว่าตัวของเขาก็จะอยู่ข้างในนี้นะคะ ข้างในเขาเป็นตัวเล็กๆนะคะ เพียงแค่ว่าไม่ฟักออกมาเป็นตัวลูกไก่นะคะเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็ ที่น้องขวัญกินนะคะ ในวันนี้นะคะ จะกินแบบสไตล์ของคนเวียดนามนะ แล้วก็จะมีพริกไทยนะคะ พริกไทยป่นกับเกลือนะคะ ที่ว่าเราจะต้องมากินคู่กันกับไข่ค้างรังนะคะ แล้วก็จะมีผักแพรวค่ะ นี่นะคะ ผักแพรวนะคะ ผักไผ่นะคะ ถ้าคนเหนือเขาก็จะเรียกว่าผักไผ่นะคะ ถ้าภาษาภาคกลางก็น่าจะเรียกว่าผักแพรวนะคะ เนาะ โอ้โห ที่ฝรั่งเศสนะคะ มีขายนะคะ ไข่ค้างรังนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาก็จะเขียนว่าไข่ลูกนะคะ ตรงนี้นะคะ กล่องนี้นะคะ มี6ฟองนะคะ 6ฟองอยู่ที่ราคา เกือบ6ยูโรนะคะ เกือบ6ยูโรเนาะ โอเคค่ะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ ว่าข้างในหน้าตาเขาจะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าที่เมืองไทยก็มีนะคะ ไข่แบบนี้ แต่ส่วนมากเขาจะกินแบบ เอามาปิ้งนะคะเนาะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะต้มเอานะคะ โอเคค่ะ ยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็กำลังจะลงมือกินค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ๆท่านไหนเคยกินกันบ้างคะ ไข่ลูกนะคะ ไข่ค้างรังเนาะ เขาก็จะมีวิธีการกินแบบนี้นะคะ ของคนเวียดนามนะคะ เขาจะกินกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เปิดข้างบนนะคะ ข้างในนะคะ จะมีน้ำนะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะคะ เราซดน้ำเขาได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยป่นลงไปนะคะ เนาะ เดี๋ยวน้องขวัญจะต้องเปิดให้ รูเขากว้างกว่านี้นะคะ แล้วก็ ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมเสียงถึงเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะคะ เอาพริกไทยนะคะกับเกลือใส่ลงไปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ซดเลยค่ะแต่ร้อนอยู่นะคะ เป่าสักนิดนึง นะคะน้องขวัญก็ได้แกะแล้วนะคะ ข้างในเขาก็จะมี ไข่แดงนะคะแล้วก็ไข่ขาวแล้วก็จะมีลูกเป็ดที่ยังไม่ฟักนะคะเป็นตัวอยู่นะคะไม่รู้ว่าเห็นกันไหมเนาะ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นะแล้วก็จะมากินคู่กับพริกไทยป่นแล้วก็เกลือป่นนะคะเราก็เอาใส่ลงไปตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆท่านไหนเคยกินกันบ้างคะ น้องขวัญก็เพิ่งมาเคยกินนะคะตอนที่มาอยู่กับสามีนะคะเพราะว่าสามีนะคะเป็นคนเวียดเนาะแล้วก็เขาก็ สอนกินนะคะน้องขวัญก็กินใหม่ๆก็กินก็กลัวๆนะคะแบบเหยิงๆนะคะไม่กล้ากินนะคะพอได้ลองชิมแล้วก็ โอเคนะคะรสชาติก็ไม่ได้เลวร้ายนะคะ แล้วก็ เราสามารถเอาไปลวกแล้วก็แกะนะคะเอามาปิ้งนะคะปิ้งแล้วทำน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มเหมือนลูกชิ้นนะคะน้ำจิ้มลูกชิ้นที่เป็นน้ำจิ้มพริกเผ็ดนะคะ อย่าว่ากันนะคะดู อันนี้คือเป็นตัวของเขาเลยนะคะ มีครบทุกอย่างนะคะร่างกายแต่ว่าเขาไม่ฟักนะคะเป็นไข่ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ เนาะ แล้วก็อย่าดราม่านะคะมันเป็นของกินเนาะ แล้วก็กินคู่กับผักไผ่นะคะน้องขวัญก็จะจิ้มเกลือนิดนึงนะคะ กลืนน้ำลายตามเลยค่ะ ผักไผ่นะคะน้องขวัญชอบกินมาก แต่ว่าผักไผ่นะกินเยอะไม่ดีนะคะมันจะร้อนในเนาะเพราะว่ามันเป็น พืชผักตระกูลร้อนนะคะ
Car dans quelques mois, Michel tire sa révérence, la boîte prend le large et cherche désespérément un Des bons produits qui ne viennent pas de n'importe où.
เนี่ยค่ะแล้วก็มันก็จะเป็นไข่แดงนะคะแบบนี้เหมือนเรากินไข่ต้มเลยนะคะ เพียงแค่ว่ามันเพิ่มตัวลูกเป็ดขึ้นมานะคะ
Chantal, la sœur de Michel, prend elle aussi sa retraite. Alors, avis aux amateurs de bonnes choses.
แต่ตรงนี้กินไม่ได้นะคะแข็งมาก
Les sœurs Willman sont même prêtes à accompagner les repreneurs.
เสียดายค่ะ
Et remet
ลูกที่หนึ่งผ่านไปนี่ลูกที่สองนะคะ
Il y a aussi la voiture, souvent indispensable, surtout à la campagne. Et nous avons trouvé Michel
กล่องหนึ่งจะมี6ลูกนะคะอยู่ราคาก็เกือบ6ยูโรนะคะ นี่เนาะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มี6ลูกนะคะ น้องขวัญกินไป3ลูกนะคะแล้วก็แบ่งให้สามี3ลูกนะคะสามีเขาก็กิน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เนาะ
Il a décidé de faire partager son quotidien
นี่ค่ะ
en comptant le nombre de dos d'âne qu'il
แบ่งคนละ3ลูกนะคะ
En 5 km, il y en a 17.
แล้วก็เอาเกลือป่นใส่เลยค่ะเกลือป่นพริกไทยนะคะ
Vous vous rendez compte, les dos d'âne? Le camion nous
หอมพริกไทย
Et certains de ses ralentisseurs sont bien surélevés. Mais dès qu'on parle de dos d'âne, en Franche-Comté comme ailleurs, à son avis, évidemment différent.
เป็นอะไรที่ฟินไปอีกแบบหนึ่งนะคะ น้ำที่เขาอยู่ข้างในนะคะมันก็จะมีรสชาติ ออกหวานๆนะคะ
Le casse-tête, c'est pour des élus comme Nicolas Pateau, maire d'Étoudans, 800 habitants et 11 ralentisseurs.
น้องขวัญคิดว่าตัวนี้นี่ จะเป็นตัวแบบ สมบูรณ์นะคะเกือบ 100% เลยนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะคะแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ
Il n'en faut pas trop.
Ce 21 juin, c'est aussi la journée internationale des communes rurales.
ก็ แกะออกมาแล้วนะคะก็จะเห็นไม่รู้ว่าพี่ๆจะเห็นกันไหมเดี๋ยวก่อน เนี่ยค่ะ เจอมาแบบนี้ก็กลัวเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่นะคะแต่ก็ ลองดูค่ะว่า ยังไง
De yoga entre le Puy-de-Dôme et la
Certes,
เนี่ยค่ะ กล้องมันไม่โฟกัสนะคะ เดี๋ยวน้องขวัญจะให้ดูใกล้ๆนะคะ
Un peu plus classique, sur un quai de gare. Ce petit groupe d'amis a vite fait de
เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สังเกตได้นะคะ จากหน้าตาน้องขวัญนะคะ บางครั้งมีท่าทีที่แบบแปลกๆนะคะ เพราะว่า ถ้าน้องขวัญเจอมาแบบนี้นะคะ ก็ไม่อยากกินเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวเล็กๆอ่ะน้องขวัญก็จะกินนะคะ แต่แบบนี้นี่คงไม่กินนะคะ <laughs> ตัวนี้ปล่อยผ่านนะคะ
Plage des
แบบถ้ามันเป็นตัวแบบสมบูรณ์อย่างเงี้ยน้องขวัญก็ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยกินอยู่ค่ะ คลิปนี้ไม่ดราม่านะคะ มันเป็นของกินเนาะ เป็นของเลี้ยงโลกนะคะ
C'est parti pour un peu plus d'une heure de trajet dans une atmosphère étouffante, entre 50 et 55 degrés. Daniel
เอาตามความชอบนะคะของแต่ละคนเนาะว่าชอบกินแบบไหนนะคะ บางคนก็ชอบกิน บางคนก็ไม่ชอบกินนะคะเนาะ ถ้าว่าชอบกินเหมือนกันทั้งหมดก็คงจะได้สามีภรรยาคนเดียวกันแล้วค่ะเนาะ
22 ans.
หมดไปแล้วค่ะ2ลูก ลูกที่3ค่ะ
Dans les 5 voitures, les voyageurs vont à leur plaisir. Après une course pour la destination des Hautes-Alpes, révèle la ville fortifiée
แล้วก็กินเหมือนเดิมนะคะ กินเหมือนเดิมทุกครั้งเลย แล้วก็ใส่ พริกไทยป่น แล้วก็เกลือป่นลงไปนะคะ นี่นะคะน้องขวัญเห็นคนเวียดนามและก็คนสิงคโปร์นะคะ เขาจะชอบกินแบบไข่ค้างรังมากเลยนะคะ กินแบบเนี้ยค่ะ เอามาต้มนะคะ ต้ม 30 นาทีนะ แล้วก็เอามากินแบบเนี้ยค่ะ ก็ใส่เกลือใส่พริกไทยป่นลงไป แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีน้ำใช่ไหมคะ เราก็ซดเอา น้ำข้างในเขาจะหวานมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะ ฝรั่งเศสหากินไม่ยากนะคะ มีทั้งไข่เค็มนะคะ ไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ไข่ค้างรังนะคะ แต่ว่าไข่เป็ดสดนะคะ ไม่มีค่ะ น้องขวัญไม่เคยเห็นไข่เป็ดสดนะคะ เคยเห็นแต่ไข่ไก่เนาะ แล้วก็มีแบบไข่ไม่ฟักแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไข่เค็ม แล้วก็ไข่เยี่ยวม้านะคะ
C'est l'heure de l'apéritif et puis on est bientôt à notre apéro.
นี่เลยค่ะ signature ของงานนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ
Profitez du village d'Annot, célèbre pour ses ruelles escarpées et ses falaises de grès, et pour paresser sur ses terrasses ombragées. Au même moment, l'équipe prépare déjà le retour.
La machine, faut qu'elle soit bien centrée sur le pont pour qu'on puisse la pousser. Parce que si d'un côté c'est trop long et d'un côté
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะก็เหมือนเรากินไข่ต้มนะคะรสชาติเหมือนไข่ต้มทุกอย่างนะคะ
Le train vapeur doit sa renaissance à ses passionnés. L'association fondée en 1975 a sauvé la ligne de la fermeture. Elle forme ses mécaniciens, ses chauffeurs et suscite des vocations précoces.
โอ้โหตัวนี้ยิ่งตัวโตกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ
Une heure de trajet retour jusqu'à Puget-Théniers.
หลับหูหลับตากิน
Dans la vallée du Var, on
ตัวโตเกิน
siffler le train chaque dimanche de l'été et jusqu'à 3 fois par semaine en haute saison. Allez, avant de refermer cette édition, un mot de la bourse, elle est quasi stable, 6572 points. Dans un instant, c'est la météo des Véga. À 19h45 et 20h, vous retrouverez Gilles Boulot. Nous, on quitte avec ces images pleines de soleil du côté de Juan-les-Pins ce matin pour fêter cette première journée d'été. Bon après-midi avec Andrea Bowen.
โอเคนะคะ จิบน้ำชานิดนึง
Qu'est-ce que tu sais exactement de Sarah? Sarah est vraiment très dangereuse.
โอเคนะคะวันนี้น้องขวัญก็ได้กินไป3ลูกนะคะ แบ่งให้สามี3ลูกมี6ลูกนะคะแบ่งคนละ3ลูกเนาะเพราะว่า กินเยอะก็ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะ ฮึดเกินไปค่ะมันจะ power เกินไปนะคะเดี๋ยวมันจะลงไม่ได้นะคะเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะการกินไข่ค้างรังนะคะไข่ที่ไม่ฟักเป็นตัวนะคะเนาะไข่ที่ไม่ฟักเป็นตัวนะคะ กินคู่กับผักแพรวนะคะอร่อยมากค่ะ น้องขวัญคิดว่ามีหลายๆท่านที่เคยกินแล้วนะคะและยังไม่เคยกินเนาะ มันก็รสชาติก็เหมือนเรากินไข่ต้มนะคะเพียงแค่ว่ามันแปลกขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่ามันมีตัวลูกเป็ดอยู่ข้างในนะคะเนาะเป็นของเลี้ยงโลกนะคะไม่ดราม่าเนาะในคลิปวิดีโอนี้นะคะใครชอบกินก็ดูนะคะใครไม่ชอบกินก็สคริปต์หรือผ่านนะคะคลิปวิดีโอนี้เนาะเราก็ไม่ซีเรียสกันนะคะเนาะโอเคนะคะยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องขวัญก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนนะคะทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามา ให้กำลังใจนะคะก็เหมือนเดิมเนาะให้กำลังใจส่งผ่านคอมเมนต์นะคะน้องขวัญได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะเนาะไม่มีผิดพลาดหรือว่าไม่มีตกหล่น สักคอมเมนต์นะคะเนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องขวัญก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนด้วยคลิปวิดีโอการกินไข่ค้างรังนะคะไข่ที่ไม่ฟักนะคะข้างในเป็นตัวนะคะหวังว่านะคะพี่ๆทุกคนนะคะจะชอบคลิปวิดีโอในการกินในครั้งนี้นะคะ ชอบกดถูกใจนะคะไม่ชอบกดโป้งดิ่งลงให้ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะน้องขวัญไม่ซีเรียสนะคะเนาะยังไงสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีและขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะเพื่อไม่พลาดข่าวสารหรือคลิปวิดีโอใหม่ๆที่น้องขวัญอัปเดตลงนะคะบ๊ายบายค่ะ